สวัสดีค่ะ สวัสดีวันทำงานเช่นเคยนะคะ วันนี้ที่ร้านคนเยอะมากเลยค่ะ นิ่มสิริทำงานวนไปค่ะ วันนี้เราจะมาทำลาบหมูกันนะคะ ที่ร้านต้องมีเมนูนี้ทุกวันเลยค่ะ ลูกค้าจะชอบเมนูนี้มากเลยนะคะ เพราะมีรสเผ็ดพอดีค่ะ วันนี้ถ่ายคลิปให้ดูกันยาวๆเลยค่ะ งานในครัวก็จะวุ่นๆทุกวันเลยนะคะ ไม่มีเวลาเลยค่ะ แต่ก็เป็นอะไรที่เพลินดีแล้วก็สนุกดีค่ะ ปอเปี๊ยะที่ร้านเราจะขายดีมากเลยนะคะ ลูกค้าจะชอบมากเลยค่ะ ถ้าเป็นวันพฤหัสศุกร์เสาร์ก็จะขายดีมากเลยค่ะ ห่อเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ เมนูนี้ก็จะขายดีเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดค่ะ วันนี้นิ่มสิริจะพามาหมักหมูนมสดค่ะ เคยทำกันหรือยังคะ เมื่อวานนิ่มสิริก็ทำหมูทอดสมุนไพรนะคะ แต่เวลาที่หมูของเราโดนความเย็นนะคะ ก็จะมีเหนียวเหนียวนิดหน่อยค่ะ วันนี้เรามาเปลี่ยนเป็นหมูหมักนมสดดีกว่าค่ะ เพราะว่าหมูของเราจะได้นุ่มแล้วก็กรอบนานนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากค่ะ เราก็หั่นหมูเป็นชิ้นอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้เนื้อหมูที่เราหั่นแล้วค่ะ หั่นยาวๆอย่างนี้นะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาสองช้อนนะคะ พริกไทยป่นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายหกช้อนค่ะ ตามด้วยซอสภูเขาทองฝาเขียวค่ะ รสดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ กระเทียมสับนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับเนื้อหมูของเราค่ะ นำซอสที่เราทำมาราดลงในตัวเนื้อหมูเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่นมสดลงไปด้วยนะคะ เพื่อหมูของเราจะได้นุ่มค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนที่นี่จะไม่ทานเค็มมากเกินไปนะคะ เราจะทำรสชาติเค็มพอดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ นิ่มสิริจะใช้แป้งทอดกรอบแล้วก็แป้งสาลีผสมกันนะคะ
เพื่อหมูของเราจะได้กรอบแล้วก็นุ่มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมคะ วันหน้าเดี๋ยวนิ่มจริมาทำคลิปให้ดูใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ